จับตาซุปตาสาวคนนี้เปิดสเปคหนุ่มแย้มเรื่องแต่งงาน สวยเก่งรอบด้านมากความสามารถมาก ก็ต้องนึกถึงชื่อของซงจีฮโย ติดหนึ่งในนั้นแน่นอนนางเอกชาวเกาหลีใต้ที่นอกจากหน้าตาสะสวยแล้ว ยังมีผิวที่สวยเนียน และดูเด็กมากๆ หากใครเป็นแฟนพันธุ์แท้รายการ Running Man จะรู้เลยว่าซงจีฮโย หรือฉายาเจ๊มง แม่ทัพหญิงคนเก่ง แห่ง Running Man นั้น หน้าสดผิวดีมากๆ แม้ปัจจุบันซงจีฮโยจะอายุ สี่สิบ แล้ว แต่ยังคงสวยออร่าสะพรั่งไม่ส่าง แต่ที่น่าทึ่งไปกว่านั้น ทุกวันนี้ซงจีฮโยยังคงครองสถานะโสดอยู่เลย ล่าสุดซงจีฮโยได้เปิดเผยถึงสเปคหนุ่มในฝัน เธอนั้นชอบคนที่มีหน้าท้องนิดหน่อยเหมือนกับหมีภู และซงจีฮโยยังได้พูดถึงเรื่องแต่งงานว่าในชีวิตไม่เคยไปนัดบอดเลย ชอบที่จะพบกันอย่างเป็นธรรมชาติมากกว่า เธอไม่ต้องการไปพบผู้ชายเพื่อแต่งงาน และยังบอกอีกว่าถ้าได้ผู้ชายที่ใช่ก็จะเริ่มคิดเรื่องแต่งงาน ตอนนี้ก็ต้องจับตากันต่อไปว่าว่าที่เจ้าบ่าวในอนาคตของซงจีฮโยออนนี่จะเป็นใครกันนะ